โอ้ยโอ้โห
มึง
โอ้โหเป็นโกดังเลยโอ้โห
โอ้ เดี๋ยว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 
โอ้ ย
บืนหาหมอง
นี่ ของแท้
อืมนี่
อ๋อตกไง
ยัง
เออ
นี่
ค่อยเห็นน้ำเนี่ย
ตัวแรก ตัวแรกครับตัวแรก
ตัวแหลกของเพิ่นเลยได้นี่ตั้งแต่
จับลูด โอ้
น
กบมือนี่รุ่นเดียว
ี่เต็ม เทสองเถื่อแล้วบัดนี้ เทอีก
เพื่อตัวนี้ก็ได้หลาย
เบิ่งเถื่อนี้ก็ เอ้ย
จัง
จัง
จังบอบักสัง
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องลงตรงทาหากบคือเก่าค่ะหมานบ่หมานตามไปลุ้นไปชมกันค่ะ
อุ้ยป่าบ่
แม่นจ้ะ
อุ้ยครับสวัสดีครับ
พี่น้องที่เขามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกาพอดี
เอ้า ป้าคอน อุ้ย
เปิดกบผัดเปิดมาพอป่าค่ะพี่น้อง
ป่ายังน่ะ
โอ้ยปลาเข็งแม่ใหญ่
อุ้ย
กำลังพอปิ่งตำสมเลยเอาจับ
เดี๋ยว
เอาใส่ไต่คู่ก่อนก็ได้จ้ะ
เอาใส่ขู่ก่อนเนาะ
แม่นปลาเข็งบ่เต้นดอก
อุ้ย มึงตัวยาวเนาะ
ตัวตัวใหญ่ตัวงาม
มันเป็นป่าอื่นใต้ละเด่นเนาะ
นี่ดิตัวนี้อหย่างใบใหม่
ใบไม้
เปิดมากับหมานเลยจ้า
ว่าแต่พอกบ
อ่ะมันมันเปิดพอป้าก่อน <laughs> พี่น้อง ไปกระทาลุ่นทาส้มกันเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมานกบจักโตได้ป้าหลายบ่เนาะพี่น้อง ลุ่นไปนำกันค่ะ ยังล่ะ
โมเขียนโม
หมอบเพื่อจะได้
นี่นี่นี่ไง เด็ก เห็นบ่
บ่เห็นเดี๋ยว เอาจับเลย ได้บ่ล่ะ
ได้
เขียดหมูหลายเด้
นี่โอ้ตัวใหญ่
ปีนี้อืมต้นงามอยู่ อ่ะพอยังก็เอานั่นล่ะค่ะพี่น้องไปเรื่อยๆเนาะค่ะ สิมันซำใด
ป่ากันได้ใส่อันนี้ พอแล้วครับพี่น้อง ในแรกของเช้าวันนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง
คุณบ้างแดดได้ไหม
นี่
อย่ามาไกลในเด้ออุ้ย
เสียงกลองเพลนมาแล้วพี่น้อง
หัวสวดโคโลวะเนี่ยพี่
ฮะ ระวังเด้อ
เดี๋ยวขอสิบังให้ไปจะไปผุด
ฮะ
จะไปผุดขอสิเต็นจะผุดได้สิแลนเด้อไป
เออ เหี่ยวเลยเด้อนั่น นั่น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 
จ้า เข้าไปเลยยับเข้าไปกล่องอ่ะ
เอา เอาเลย
ปึ๊บ
นี่ครับ
บ่เคยปอกกบหมอบน้ำเขา
นี่แมนมีแต่กบ
งามๆมีแต่กบตื่น
มีแต่กบไง
หมานหมานจ้าตัวแหลกโอ้ยเหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง
โอ้ตัวงามๆครับพี่น้อง
อะ หมานเลย
หมานครับมื้อนี้หมานหมานเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าสิได้พ่อกบ หนางามๆเนี่ยค่ะพ่อไม่แต่สิทางทาแต่สิไป
แมน หมูเพิ่นคือพ่องามเด้อ กบเมียบต้มกับพระท่านพ่ออยู่พี่น้อง พอแต่ป้าใต้น้ำ
ตอนที่บ่ทันพออยู่แล้วก็นิกาพอเด้อกบ
ฮะ ตาประทัดสัมผัสครับพี่น้อง
โอ้
หมานครับ
หาแล้วกบกับเขียด
กับป้าพี่น้องมื้อนี้เช้านี้
จ้ะ
เดี๋ยวง่ายไปแล้ว
พอยังอีกเนาะไปเบิ่งกับพี่น้อง ใส่
เขียดหมูเลย
เขียนไง
งอน
ไม่เห็นดอก
นี่ดิ
โอเคเอาจับเลย จับ <laughs> อย่าไปตีเพิ่นคักหลายเดี๋ยวสิเต้นแล่น นำบ่ทันอีก
นี่ตัวใหญ่เนาะ
อืมตกน้ำเนี่ยออมเขียดกระเสียบเด้ออมใส่กระปู
หัวปืนก็เสียบพวกกบหมดแล้วหันอม
อืม เขียดไงเลยพี่น้อง กบไงบ่ทันโผล่อยู่
เนียน โหตัวเดียวนั่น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 
โผล่ตัวเดียว นี่ เขียดก็เขียดค่ะ
อุ้ย
เอ้ยเนาะเรียกกระติด
อุ้ย อุ้ย ใส่ถุงมือทันทีละ
โอ้ย
อ๋อ นั่นเอาเอาแล้วนั่นกบครับกบ
เขาเขาจ้อย กบหมอก
กบหมอบมันนัดได้ปะ
นั่นนั่นนั่น นั่น
นั่นโอ้ย
โอ้ยว่าแต่สิหายเหรอ
แม่โอ้นั่นนั่น
บ่เคยได้อยู่ซื่อๆ
แม่น
โอ้ยเอา
กบพอสาวกติกาแต่ละโตนี่มีแต่โตหาว มีแต่โตวัยรุ่น
กบหมอบจ้ะพี่น้อง
แม่นหมอบครับ
หมอบจูคู่อยู่หัก โอ้ย
ห้อยเพิ่นขันเอาเมิดครับพี่น้อง
งานจ้ะ
นำหากับเมื่อยเติบอยู่เธอที่ได้แต่ละโต
นำไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น เอาเขาก็ได้ปนแล้วนั่นเธอเขียด
ค่ะกบสองเขียดหลายโต้อยู่จ้ะพี่น้องบางโต้ก็บ่ได้ทายเนาะเขียด
แม่น แม่น
แต่สิพอไปไหนอยู่ดอก
โอ้ย
ว้ายว่าสิให้มาเอาภาพนิ่งเนี่ยกะ บ่ได้
เอาเอาบ่ได้ดอก พบพี่น้องคือจัง นิ่งอะแท้
กบไทยเขาคือจังนิ่งไอ้ถ่ายรูปเดียวแถบัดกบไทยเฮาจะได้จังมีแต่ต้นไหล
<laughs> มีแต่กบหาวๆ
เออขวัญบ่าวสุวิทย์พ่อแต่พ่อกบ
เด้ อต้นแดกแห่งมันขอบคุณครับ
ใหญ่มาทางนี้เด้อ
เอามีเกียรติ
เอาเอาเขียดไว้ก่อน
เกียรติกันไรจนเมื่อย
เอ้อกะสิพ่อไปนาละ
<laughs> นี่อยู่นี่เดี๋ยว
เปิดค่อยๆอุ้ยยังหมูอยู่ยังหมูอยู่เปิดเปิด เปิดเลย
เอาเอาบัว มันจิเต้นมือตาเลยนะ
บ่เต้นดอก เดี๋ยวขอบุญเห็นสัตว์เอาเลย
ยัง
เออ
นี่
ค่อยเห็นน้ำเนี่ย
ตัวแรก ตัวแรกครับตัวแรก
ตัวแหลกของเพิ่นเลยได้นี่ตั้งแต่หากบมานี่
แมน
อ้าวมาเด้อขวัญเอ่ย มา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 หมานอยู่ในนี่ล่ะ
นะ เปิดเลย ถอเลยวันนึง
มันหมานจ้า
ไล่เกียรติจนเมื่อย
อ้าวมื้อนี้สามล่ะมาเร็วอยู่ค่ะ แต้มสามเนาะอู้แต่ว่าเขียนเขาได้หลายเด้นั่น อืมเดี๋ยวพ่อออมพ่อแกงล่ะพี่น้องหมานคัก
เปิดผอมสีแค่นี้
เอ้ย ค่ะเขาบ่ทันได้เปิดก็สิพออยู่ดอกค่ะเขาเปิดแล้วก็ ยากแน่อยู่
มีกำลังใจแน่ มือเนี่ยย่างจนละเหอะ
<laughs> มา ว่าแต่หยังเพิ่นเปิดหายใจไว้อยู่เลยแงะๆเบิ่ง
ไหน โอ้ยอยู่ในตีนงัว
พูด
โอ้โห
จะเอเอาเข้าไกลๆเนี่ย
นะ เอา จับลูด โอ้
น
กบมือนี่รุ่นเดียวกันเลยครับ
ี่แต้มสี่จ้า
เมียนแต้มซี่แล้วบ่
ของวันนี้ แงน ตัวแรกก็ง่ายนั่นดิ
เมียน
อีกสองโตนะกับหมอก อันนี้ก็ลงกำลังตีลงไง เอ้าน่าจะพออ้าวเพิ่นละล่ะพี่น้องเพิ่นว่า
บุ้ยเอาหยังล่ะ
<laughs> อ้าวกบ
เอา
เอาลองลุ้นเบิ่งค่ะว่าสิได้อีกบ่
เอาเอาเหย้า
<laughs> แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็พอสี่แล้วเนาะ
แม่นสี่แล้วทั้งเขียดเนาะ
บ่หมานละเด้ ก็เขียดก็ได้หลายโตอยู่
นี่แหละครับ หลังจากทำให้ทำหน้ามาเฮาก็หากินหายากบ้านนอกเฮาจังซี่ล่ะครับพี่น้อง
ไปขันมา
เปิดพอป้ายอีกแล้วพี่น้อง
เปิดแล้วขอปะคอ
คุณดิ
อ
อุ้ย
ีตกไงเลย
ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย
บังโลกบังแดดเนี่ย
นี่ บังลมบ่มีบังบ่ได้
โอ้ ขอปะคอนจริง
ปลาเข็งเออเอาขู่มาเลย
จับปลาเข็งค่ะก่อน
ปลาเข็ง ไป เดี๋ยว
เข็งตัวบ่ใหญ่
ถอน ถอนแล้วนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าปลาคอนี่ตัวใหญ่อยู่
โอ้ย
อุ้ยนอนเป็นเหรียญเลย
อูดหลูดอยู่
อุ้ย บืนเป็นบืนหาหมอ
นี่ ของแท้
อือนี่
อ๋อตกไง กินหยังบุญนั่นเต็มท้อง
กินป่าป่ะ
อืม เออ
ไว้นี่ก็
เดี๋ยวจะเต้นออก ขอยังก็เอาค่ะขออันใดเอาอันนั้นเนาะ
เนียน
อีกแล้วบาสวีทรัวๆเลย <laughs> มา มาเด้อ หาขออีกแล้ว แต้มที่ห้าของเฮามื้อนี้ค่ะ อืมกบต้ม
ต้มครับ นี่
ไป
นี่มานี่
น่าแสดงว่ามีกบ เดี๋ยวมาห่มก่อน
เห็นปะ หมุดตาเลยเคยัง
จับเลยจ้า
นี
อ้าวกบนอนต้ม
่ แต้มสองมาแล้วของบาสวิต
มื้อนี้เข้ากับเป็นแต้มที่ห้าเนาะค่ะ
เนียน
หมานเติบอยู่ กลับไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
อู้คือหัดอย่างนั้นจ้ะ
เอาออกอันนึงติล่ะ
อู้ เอาออกให้แน่มือ
อ๋อ มัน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 
งานจะกบทั้งป่าเด้อมื้อนี้เออเด้อ
หาแตรมแล้ว
มา
ของไงอีกแล้วจ้ะ
นี่ดิ เปิดออกเด่น
<laughs> นี่
เอาขู่มา
เดี๋ยวขอทายดูกันเป็นนางบังเดียดให้ข่อยแน่ น่าพี่น้องเข้าไงจริงๆฮะ
เอาสู่ย่างแล้วมัน
จับขาคุณ
นะคู่มา
ผมก็บ่ค่อยโฟกัสปานใด แนมยังก็บ่ค่อยเห็นหูมันสะท้อนกับเดือด
พี่
มีอีกบ่
อืมนี่นี่
ได้ยินเสียงมัน ไหน
นี่เสียงเงิน นี่
อุ้ย
เห็นบ่พูดเลยพูดเลย พูดพูดพูด
พี่น้อง
อุ้ยนี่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 
เอ้าจับเต็มง่ายอยู่
กำมาเลย ได้ปลาถอดแล้ว ใช่ละ
นั่นตัวหนึ่ง
โอ้น
สองตัวคุณว่า เอาเสียงมันดังอยู่ใส่ละ ครับ เปิดเปิด
อืม
ได้ยินแต่เสียง
เดี๋ยว อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
ปาดงามมึงมึงมึงทาย
อุ้ยนี่ นี่นี่นี่ อืม อืม
นี่
พี่เนี่ย
งามเลยจับเลย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่
โอ้ย
ผ่านตัวนี้คิดแมว นี่ลูก
ขอทั้งกบทั้งปลาจ้ะพี่น้อง
เงี้ย เอ้ย
ขอนในหลุม อ่ะตัวนี้ เอาเอาเอา
โอ้โห
อุ้ยมันยังหลายอยู่ว่าแต่หน่อย
อยู่ในโกน อุ้ยอุ้ย
ออกหมดแล้วพ่อใหญ่นี่ หมดยัง
หมด
ขันกบกับมาพอตะป่าพี่น้องเอ้ย
อุ้ยดิ้นดูด
อืมจักตัว
ไม่รู้
พอถอด
โอ้บ่แม่นพอถอดแล้วพอตากแดดแล้ว
พอตากแดดเลย ได้หลายเติบอยู่ค่ะป่าได้หลายแล้วล่ะ ในมื้อนี้
กบกะขัดกบ
นี่เด้นี่เด้คือหมองหายใจกบแท้ ป่า
หายใจป่านี่เนี่ย ป่าบืน ท่านได้ขันเมืองสิพอบ่
หาไปเรื่อยๆมาจับพี่น้อง จับแต่ปลาโคน
ปานนั้นว่าพอเอา
เอาหยังเอากบแล้วเนาะ เอากบเอาป่า
เอาป่า หมด นี่
อีกอยู่ สาวปวดแต่ป่าที่เนาะ
เมียนเอาไหม
จับอย่างเดียว ปลาโค งามจ้ะ มาเอาตัวนี้ แห้งละ
อุ้ย
เอา
ปลาคอ
เอาปลาคอตัวละ
ไหลมากอด โอ้ปอพอ
เจอแต่ปลาคอน มันโมเมนปลาคอนเนาะยังอยู่ในน้ำอยู่
เมียน เก้าหากบในต้มแล้วครับ
เก่าหากบในตุ่มค่ะก็พอหลายหลายหลาย
อืม
วันนี้ก็สิมานคักอีกแล้วค่ะพี่น้อง กบก็ได้ตั้งหาพู้นเนาะเขียดอีกนับบ่ถ้วนแล้วก็ เขียดบ่ได้นับแม่ล่ะบ่แม่นนับบ่ถ้วน
บ่ได้ทาย
<laughs> กับป้าจ้ะ ปุ่นตัวนั้นลงหัวน้ำจ้ะ
ปลาเข็ง
โอ้ มันคัก เอิดโอ้ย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 
มันมัน งามคักป่าเนาะ เปิดกบให้เป็นป่า <laughs> เปิดป่าเป็นกบเด้อ <laughs> อุ้ย เต็มกำเลย หลายแห่งมึงนี่
หลายค่ะอืมมันอ่าเอาออกเบิ่งภาพบ่ได้ดอกเพราะว่าน้ำเพิ่นหลาย เฮาเปิดเอาในไงเพิ่นเนาะ ไงปลา นั่นตัวหนึ่งอยู่ในไง ถึงๆนั่นดิยังเห็นหัวอยู่ หมดยัง อยู่ก็เป็นหมู่ว่ะ กำหากบก็พอได้ตั้งแต่ป้า
ขันหากบเด้อพี่น้อง
<laughs>
โอ้
เอ้ยพี่น้อง โอ้ย เต็มเอเล่เลย
อันนี้เลย
เออ ตัวใหญ่สำนะ อือ
เดี๋ยวเอาขุกก่อน
อืมโอ้โต โอ้โหตัวใหญ่ ตัวกำลังงามเลย กำลังปริง กำลังทอด นี่ พอสิบ่จับก็อดบ่ได้เนาะ
อู
หลาย้ เบิ่งติล่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น มันบ่แม่นน้อยเด้ก็ยังว่า
อี นี่
ผีผีผีมันลงมาผีแล้ว จับจับ อืมจกเอานี่ พี่โอ้ยเบิ่งแม่
อืม
<laughs> พี่คือนี้มันอยู่ในทางไหน อันนี้กลัวทางเจ้านะ มันจับสัมผัสหัวเป็นป่าอยู่นะตรงมือ
หูแล้วเนาะ หู
<laughs>
จับกบกันยังหู
นะ
เด็กป่ะ
นั่นนั่นมันอยู่ตรงนั้นนั่นมองเจ้าดันไปนะ ขึ้นบ่นั่นดิ
เห็นปะ
กองชุนพูน เปิดลงได้กับเป็นไงอยู่เนาะ เออถ้าเลือดใจ
ยังว่าป้ากิดกบหมด กบบ่เห็น
มันก็สิหมด ไป
อะไร
หาน้ำตี
นี่มันดุดอยู่ทางไหน
มันเขาดุดใน
อุ้ย
อุ้ยนั่นรุดมือเจอ
นั่น
รุดมือกระปอง ไปกอบ อยู่คือปลาคอเด้อเนาะ คือเขาเปิดป่าแหม่เพิ่นไปสนอยู่ในอันนี้เนาะ ในโฮมในอันนี้ป่านี่อุ
ป้าก็ยังหลายอ้ยู่เด้พี่น้อง
ย
ยังหลายอยู่
ได้หลายคัก เครื่องผู้ดำใหญ่เลย
หิวข้าวล่ะ
สมควรแก่เวลาสิได้อวยละเด้อพี่น้อง โอ้ยถึงจะละ อู้ได้หลายเดือนนะ
ให้เนาะ
ทั้งปลาคอใหญ่ทั้งปลา เข็งเนาะปลาเข็งกับพอแต่เริ่มแหลก
ป้าป้าเคยเห็นบ่พี่น้องปลาเข็งกินกบ
อืม <laughs>
<laughs> เหลือแต่ปลาเข็ง
หมานคักคือเก่าค่ะมื้อนี้เฮาเนาะ กบเฮาก็ได้ปลาเฮาก็ได้เนาะค่ะไปตากแดดไปทอด
แม่น แม่น บ่แม่นสิได้แต่กบเขียดก็ได้
แม่นจ้ะเขียดก็ได้อู้นั่นปลาทงไงไป
อี อีล่ะอู้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใกล้ๆก่อน
อู้
นี่
ขู่อยู่ไสล่ะ
อีพอเปิดไหม
เดี๋ยว อู
อุ้้ย
ย
โอ้โห
มึง
บูเป็นโกดังเลยโอ้โห
อู้ เดี๋ยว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 
อุ้ ย บังแดด
ก่อน
อยู่เป็นโกดังเลยจ้ะพี่น้องเอาออกให้เห็นแดดเลยเขาจะเอาภาพแดดเอา
อืม เอา
เออนั่นป๊าด นี่
มาจิกลับ
เป็นโกดังเลยค่ะ
เปิดพ่อพี่น้อง
อืม
เออเออ
จับปุ้ยอุ้ย
ขอบเลย อุ้ย
อุ้ยหลายคัก
อุ้ย
โอ้ปตี ออกก่อนได้สิระวังกล่องก็ได้
อุ้ย พี่น้อง มาพอเอาป่า
ยังวะ
บ่แม่นมาเอาเปลี่ยนเป็นเอาป่าเด้อพี่น้องบ่แม่นเอากบ
<laughs>
เดี๋ยว ขอตัวนี้ก็ อือ
กรอบอย่างเดียวกรอบอย่างเดียว
ปล่อยไว้กันแม่ป่าเก่าพี่น้อง
แม่นจ้ะ เฮาก็กินแหน่ปล่อยแหน่เนาะ
แบ่งพี่น้องเนี่ย
แบ่งพี่น้องกินแหน่จ้ะ
แบ่งแม่นำ
พ่อแม่พี่น้อง
โอ้โห
สองเหือนสามเหือน
เยียบ
สี่เหือนพุ่นน่ะ เอาไว้ท่าพี่น้องมาแต่ปีใหม่นำแหน่โอ้
แม่น
มาแต่ไทยมาแต่เมืองกรุง
โอ้ยมาแต่ปีใหม่แล้ววะ
มาแต่ปีใหม่ อันนี้หางปลาบ่
นี่ นี่
ปีก็จับเอา
เดี๋ยว
หมดยัง
ยัง
นั่น เปิดไปเบิ่งหมดทั้งหยังหมดแท้ละบังนี่
มันจะอยู่เป็นกอดเลยเด้
อืมคันแม่นอยู่อยู่เป็นก่อน โอ้โอ้เปิดโอ้ย เอามือเธอออกด้วยนะ กำ
อืม
ดุดโฮมป้าดุดโฮม หนาวปานนี้ยังเขาห่มอยู่
ยืดหาหนาม
เออ
โอ้
โอ้ย
ยในแอบ อุ้ย เดี๋ยว ที่บสอดแอบทีดิ มึง
จักแล้ว
นี่เลย
จับ โอ้ย จับปลา
จะป่าเลยพี่
จับปลาแล้วจ้ะ ผีมันสิอยู่ผีนั่นดิตัวหนึ่งบนนี้
โอ้มันตัวหนึ่งสาม
สองสองสามสี่ นี่นี่นี่เปิดตัวนี้ มา บังสุดท้าย สุดท้ายบ่
ใช่
เฮ้ย เพิ่นก็ยังหลายอยู่เด้อเนาะ
อืม
แล้วแต่เราสิเลี้ยวหาแอบเพิ่นพ้อ โอ้
เห็นไหม
เบิ่งพี่น้อง
เห็นบ่
ลงสิเลยเอาจับ
เออ อืม
โอ้ยลงน้ำก็พอ เทสองเถื่อแล้วบัดนี้ เทอีก
เพื่อเจอนี่ก็ได้หลาย
เบิ่งเถื่อนี้ก็ เอ้ย
จัง
จัง
จังบ่บักสัง
<laughs> โอ้หอบก็บ่ทน
โอ้ อยู่หอดเหือนบ่เนาะ
สามโลบ่อยู่
อือฮะ
เอากบเขาไปงานนำนี่กบเขาก็ยกเกือบบ่ทนคือกัน
อู้
ไปเอาเกี่ยวเจ้าเนี่ยพุ่น
โอ้น้ำหลายครับพี่น้อง
พ่อใหญ่นี่บ่ได้เอายางมัดผืนเนาะ
ปีอู้ ฮะ บัว ล้างคุ คือห้องอุ้ย ลงไปล้างดีๆไหมยังมันมีหมองยืนอยู่ เออ มันคุณได้หมองนั้น
คนก็ย้านคือกันเนาะน้ำหลาย โอ้ย
อู้พี่น้อง คักขนาดเลย มึง
<laughs>
ป่าทงป่าซ้ำคนเลยพี่น้อง
โอ้ย นี่
เออ มันมันครับมือ
มันคักอะ โอ้ย
มึงกบเฮาก็เขียด พอได้มกอยู่พี่น้อง
บ่แม่นกบลักหาย
อืมบ่หายดอก พูด
นี่ค่ะ
น่านทั้งกบทั้งเขียดกันหลายเติบ
ประมาณเติบอยู่
แม่น
ไป
ไปพี่น้อง
มางานเฮาบัดทีนี้สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากับบาวสวีทเด้อค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ลาไปละค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงนี้อากาศหนาวเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแปลง
แมน ลมแรงครับพี่น้อง
ดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องบ้านเฮาเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ
ฝากพี่น้อง
หนาวอีหลี
กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ สาวกนิกากับบ่าวสวิต
หน้าข่อยคือสิมีแต่ขี้ต้มเนาะ
ฮะบ่มี
แม่นบ่
บ่ บ่มีพัดตัด
บ่มีบ่ตอบ
<laughs> ไปครับพี่น้อง อยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
หนักบ่หนักเนาะหลายบ่หลายเด้อโอ้
โอ้ โหสิปลาหลายสิ ปลาหลายเลย นี่
อืม
ตัวงามแฮะ
โอ้โหเต็ม เครื่องกะละมังใหญ่เนาะ
อาบอกกระปู
แม่น เดี๋ยวเดี๋ยวจะเต้นจะเต้น
แต่อยู่ดอกสาม สามโล
บอกกระปู
เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
บอกกระปู
เออกับปู
เอากระปูมาแล้ว กระปูมาแล้วอ่ะ
เยอะจริงๆ โอ้ยหลายคักสาวเบิ่งให้ปลาคอใหญ่อยู่ไสล่ะ
ตอนนี้ตอนมันกัด ตอนนี้ตัว
อยู่ข้างล่าง
แม่นลักออกอะติ
โอ้นี่ดิ
โอนดิโอ้ย นี่พอก่อนหมู่เนาะใส่มีแต่อันใส่ซ้ำมื้อนั้นเลยเนาะมื้อนั้นผักพอหลายเนาะมื้อวาน เอากระปูออกมา ใส่นี่
หนึ่ง
กระปูออกมา
นี่ นี่ปลาเข็งอยู่จังมังเลย
โอ้ยบ่ออก
เอาออกมา
เออ เออ
เอาออกจากกระปูหนีบเอามือคนของขากดอกอ้าวมันมานค่ะพี่น้องมานคักมานแน่อีกล่ะ
แม่น
ปูมันหนีกัน
ป้าก็เต็มกะละมังกบกะ
กบของเฮา
อืม หลายเติบ